ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ตราบใดที่สัตว์สวรรค์เติบใหญ่พวกมันจะครอบครองความแข็งแกร่งในขอบเขตสวรรค์แต่ด้วยหมาป่าเพลิงสวรรค์ขาวคือสัตว์สวรรค์ที่ทรงพลังมากๆหากมนุษย์เป็นผู้ฟูมฟักมันตั้งแต่เป็นไข่กระทั่งเติบใหญ่แล้วให้การบ่มเพาะและฝึกฝนมันเป็นอย่างดีมันจะกลายเป็นผู้ช่วยชั้นหนึ่ง นอกจากนี้มันยังกลายเป็นพาหนะที่เชิดหน้าชูตาได้เป็นอย่างดี ธิดาสวรรค์สื่อหลานคือตำนานของโลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ที่นางเสาะหาจนพบไข่ของสัตว์สวรรค์ระดับนี้ได้ย่อมไม่ธรรมดาข้าเองก็อยากติดตามฝึกฝนกับนางแต่ก็ถูกนางปฏิเสธ ตู่เยี่ยนเหยากล่าวพลางถอนหายใจ ข้าว่าที่นางปฏิเสธเหตุผลอาจเป็นเพราะกลัวบิดาของเจ้าจะตามตื้อไม่หยุดหย่อนเฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าว ข้าก็คิดแบบนั้นเหมือนกันถึงธิดาสวรรค์สื่อหลานจะไม่ใช่นักปรุงยาแต่สถานะของนางกลับเทียบได้กับนักปรุงยาระดับสูง นั่นเพราะนางเป็นผู้บ่มเพาะจิตวิญญาณด้วยวิธีการลึกลับบางอย่างจนทำให้นางสามารถเลี่ยงการแตกสลายของจิตวิญญาณได้แต่ที่น่าอัศจรรย์กว่านั้นนางยังสามารถแยกจิตวิญญาณออกจากกายเนื้อและท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆได้ เมื่อได้ยินคำกล่าวของตู่เยี่ยนเหาเฉินเซี่ยงพลันรู้สึกตกใจหรือนางเป็นผู้บ่มเพาะเสินเต้าเหมือนกัน เฉินเซี่ยงเดาว่าเหลียนสื่อหลานน่าจะมีจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ นางสามารถคงสภาพจิตวิญญาณได้แม้กายเนื้อจะสลายไปเพราะการก้าวผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพานและเมื่อบ่มเพาะไปอีกหมื่นปี นางก็สามารถสร้างกายเนื้อขึ้นมาได้อีกครั้งเรื่องนั้นแม้เป็นผู้บ่มเพาะเสินเต้ายังยากที่จะทำเช่นนั้น ดวงตาเฉินเซี่ยงเป็นประกายการจะหาผู้บ่มเพาะเสินเต้าสักคนย่อมไม่ใช่เรื่องง่าย อีกอย่างเขายังเข้าใจความรู้สึกของผู้บ่มเพาะเสินเต้าดีคนเหล่านี้มักจะรู้สึกโดดเดี่ยวและหวาดกลัวเพราะคนเหล่านี้จะบ่มเพาะในสิ่งที่แตกต่างกับคนทั่วๆไปแต่นั่นก็ทำให้คนเหล่านั้นครอบครองความแข็งแกร่งที่ไม่ธรรมดาแต่หากพบกับผู้ที่ทรงพลังกว่าผู้บ่มเพาะเสินเต้าก็ยังกังวลอีกว่าตนเองจะถูกสังหารไปตลอดกาล แต่เหยียนซือหลานที่เป็นถึงสตรีผู้งดงามย่อมไม่กลัวปัญหาเหล่านั้น บางทีข้าอาจมีวิธีที่ทำให้เจ้าได้ติดตามนางแต่ข้าต้องคุยกับนางเพียงลำพัง เฉินเซี่ยงผุดความคิดบางอย่างก่อนกล่าว เจ้ามีวิธีจริงๆเหรอ ตู่เยี่ยนเหยาจ้องมองเฉินเซี่ยงด้วยความไม่อยากเชื่อ เจ้าต้องเชื่อข้า เฉินเซี่ยงยิ้มบางทีการที่บิดาของเจ้าตามตื้อนางมากเกินไปอาจจะทำให้นางพลอยเกลียดเจ้าไปด้วย อีกอย่างมารดาของเจ้าคงจะเสียใจแย่ ตู่เยี่ยนเหยาแค่นเสียงพลางกล่าวเรื่องนี้ไม่ยากเท่าไหร่ท่านพ่อของข้านับถือท่านแม่มากถ้าข้าบอกให้ท่านแม่พูดคุยเรื่องนี้กับท่านพ่อท่านพ่อต้องไม่กล้าไปตามตื้อธิดาสวรรค์สื่อหลานอีกแน่ ท่านพ่อตามตื้อนางมานานท่านสมควรยอมแพ้ได้แล้ว เฉินเซี่ยงเอามือถูจมูกพลางกล่าวมารดาของเจ้าคงปล่อยบิดาเจ้าตามใจบิดาของเจ้าถึงได้ทำเจ้าชู้กับสตรีมากขนาดนี้ ส่วนภรรยาของข้าก็รออยู่ที่โลกมนุษย์ข้าไม่กล้าทำตัวเหลวไหลแบบนั้นหรอก นางแค่นเสียงเบาๆไม่ว่าท่านพ่อของข้าจะทรงพลังขนาดไหนแต่เรื่องเจ้าชู้ไปทั่วท่านก็ไม่เว้นท่านแม่ของข้าก็คุมท่านพ่อไม่อยู่แต่เรื่องแบบนี้ก็ถือเป็นเรื่องปกติของโลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ ราคาของหมาป่าเพลิงสวรรค์ขาวทำราคาประมูลไปถึง 15,000 ล้านผลึกศิลาแต่การที่ผู้เข้าประมูลยังคงต่อสู้กันอย่างดุเดือดเฉินเซี่ยงเดาว่าราคาของมันจะไม่หยุดอยู่แค่นี้เพราะผู้เข้าประมูลต่างครอบครองผลึกศิลาจำนวนมหาศาลด้วยโลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์มีขนาดใหญ่มากหลังจากผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งสายแร่ผลึกศิลามากมายมหาศาลก็จะถือกำเนิดขึ้น ถ้าเป็นในแดนสวรรค์ที่นั่นจะใช้ผลึกศิลาสวรรค์แทนผลึกศิลาทั่วๆไปในการแลกเปลี่ยนซื้อขายเพราะผลึกศิลาสวรรค์มีคุณภาพสูงกว่าผลึกศิลาระดับสูงสุดแต่สภาพแวดล้อมที่นั่นต่างจากที่นี่ทรัพยากรต่างๆในแดนสวรรค์จึงแตกต่างจากโลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์โดยสิ้นเชิงโลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ผ่านการวิวัฒนาการมามากมายมันจึงเหมาะแก่การเจริญเติบโตของสมุนไพรระดับสูงและสายแร่ผลึกศิลา ส่วนแดนสวรรค์ที่ใหญ่โตยิ่งกว่ากลับให้กำเนิดสิ่งแปลกๆมากมายซูเหมยเหยากล่าว ท้ายที่สุดไข่หมาป่าเพลิงสวรรค์ขาวก็ทำราคาประมูลไปทั้งหมด 70,000 ล้านผลึกศิลาและผู้ที่ได้ครอบครองก็คือบิดาของตู่เยี่ยนเหยาสาเหตุแท้จริงที่เขาประมูลแย่งชิงไม่ใช่เพราะธิดาสวรรค์สื่อหลานแต่เป็นเพราะมันคือสิ่งล้ำค่า เฉินเซี่ยงเดาว่าหากรวมทรัพย์สินทั้งหมดของขุมกำลังใหญ่ๆในโลกมนุษย์มูลค่าที่ได้ก็คงไม่ต่างจากราคาไข่หมาป่าเพลิงสวรรค์ขาวแต่นั่นก็แค่การคาดเดา ขอบคุณพวกท่านที่เห็นใจข้าเหยียนสื่อหลานยิ้มอย่างงดงามก่อนกล่าวต่อของประมูลชิ้นต่อไปคือศิลาก้อนนี้ มันคือโลหิตมังกรน้ำแข็งที่แข็งตัวจนกลายเป็นศิลานอกจากศิลาก้อนนี้จะแข็งแกร่งทนทานแล้วมันยังมีคุณสมบัติต้านเพลิงที่ไม่ธรรมดาและที่สำคัญมันยังสามารถปลดปล่อยน้ำแข็งเข้าจู่โจมทั้งยังใช้เป็นวัตถุดิบในการสร้างอุปกรณ์มังกรระดับศักดิ์สิทธิ์ได้ ไข่สัตว์สวรรค์ถูกนำออกไปก่อนถูกแทนที่ด้วยชิ้นน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่มีสีขาวราวกับหิมะ ด้านในมีร่องรอยโลหิตสีแดงที่แผ่ความเย็นออกมาทำให้อุณหภูมิภายในงานประมูลลดลงเป็นอย่างมาก นั่นมันโลหิตมังกรจักรพรรดิ เป็นโลหิตของมังกรระดับสูง หลงเสวียอีตะโกนขึ้นแต่น่าเสียดายที่เจ้าไม่อาจครอบครองมันได้ เฉินเซี่ยงกล่าวพลางยิ้มอย่างชั่วร้ายไว้ภายหน้าถ้าข้าต้องการข้าจะเอาโลหิตของเจ้านี่แหละมาแทน โลหิตมังกรขาวของข้าคือสิ่งล้ำค่าไอ้มังกรน้ำแข็งอะไรนั่นก็เป็นแค่ฝุ่นทรายในสายตาของข้าถึงมันจะอยู่ในตระกูลมังกรจักรพรรดิเหมือนกันก็เถอะ หลงเสวียอีกล่าว เตาปรุงยามังกรเพลิงของเฉินเซี่ยงก็สร้างมาจากโลหิตของมังกรเพลิงเหมือนกัน ดังนั้นมันจึงจัดเป็นอุปกรณ์มังกรระดับศักดิ์สิทธิ์แต่ด้วยเป็นอุปกรณ์มังกรดังนั้นคุณภาพของมันย่อมดีกว่าอุปกรณ์ศักดิ์ทั่วๆ ไป เมื่อยามนี้ปรากฏวัตถุดิบของอุปกรณ์มังกรระดับศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมากเหล่าผู้สร้างทั้งหลายย่อมลิงโลด ดังนั้นการประมูลในรอบนี้จึงเป็นการแข่งขันของเหล่าผู้สร้าง ไม่นานราคาประมูลก็พุ่งถึง 30,000 ล้านผลึกศิลา แต่ผู้ที่ทำให้เฉินเซี่ยงประหลาดใจคือหลินยู่ชีมันเข้าร่วมการประมูลในรอบนี้ด้วยตัวมันยังไม่บรรลุขอบเขตนิพพานแต่กลับถือครองทรัพย์สินมากมายขนาดนี้เรื่องนี้ทำให้เหล่าผู้อาวุโสหลายคนประหลาดใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในเมืองระหว่างเฉินเซี่ยงและหลินยู่ชีก็อยู่ในสายตาของเหล่าผู้อาวุโสพวกเขาทราบเรื่องจากสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของตนราวกับเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นตรงน่าทำให้พวกเขารับชมเหตุการณ์อย่างเพลิดเพลิน แม้ศิลาโลหิตมังกรน้ำแข็งคือของล้ำค่าแต่การที่จะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นอุปกรณ์มังกรระดับศักดิ์สิทธิ์ต้องทุ่มทรัพย์ลงทุนสูงมาก แต่ท้ายที่สุดราคาประมูลของศิลาโลหิตมังกรน้ำแข็งก็หยุดลงที่ 70,000 ล้านผลึกศิลาผู้ที่ได้ไปคือหญิงชรานางหนึ่ง ตามธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันมาการประมูลของอย่างที่3จะช่วยเพิ่มแรงกดดันสักเล็กน้อยและของสิ่งนี้ต้องทำให้พวกท่านเสียผลึกศิลาไปไม่น้อยแน่ ดวงตาอันกระจ่างใสราวกับสายน้ำของเหยียนซือหลานกวาดผ่านไปยังห้องพิเศษอย่างรวดเร็วของประมูลสิ่งต่อไปก็เกี่ยวข้องกับมังกรเช่นเดียวกันกับศิลาโลหิตมังกรน้ำแข็งเพียงแต่มันไม่ใช่ศิลามันคือสมุนไพรวิญญาณที่เรียกว่าดอกมังกรหยก ทันทีที่ได้ยินว่าดอกมังกรหยกทั่วทั้งสถานที่ประมูลกลับกลายเป็นโกลาหลกระทั่งตู่เยี่ยนเหยาก็อุทานขึ้นเบาๆเฉินเซี่ยงขมวดคิ้วเพราะเขาไม่เคยได้ยินชื่อดอกมังกรหยกมาก่อนเขารู้สึกสงสัยแต่เป่ยยู่ยู่กับซูเหมยเหยากลับอุทานขึ้นพร้อมๆกันปรากฏแล้ว มันคืออะไร เฉินเซี่ยงเร่งกล่าวถามซูเหมยเหยา มันคือสมุนไพรมังกรดับสักแก่นชีวิตของมังกรหยกที่มันให้กำเนิดมาสามารถนำไปใช้ได้หลากหลายทั้งช่วยเรื่องการบ่มเพาะช่วยให้ผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตสวรรค์ฟื้นฟูอาการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็วกระทั่งยังช่วยให้ผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตสวรรค์ทะลวงจุดตีบตันได้ด้วย นึกไม่ถึงจริงๆว่าจะมีคนโง่ขายสิ่งนี้ด้วย ซูเหมยเหยากัดฟันกล่าวเม็ดยาที่เจ้าต้องสกัดกลั่นให้พวกข้ามีดอกมังกรหยกเป็นสมุนไพรหลัก เฉินเซี่ยงตกตะลึงยามนี้เขารู้แล้วว่าดอกมังกรหยกคือสมุนไพรระดับศักดิ์สิทธิ์และเป็นสมุนไพรระดับศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยให้เป่ยยู่ยู่และซูเหมยเหยาฟื้นคืนความแข็งแกร่ง ผู้ที่นำดอกมังกรหยกมาขายช่างโชคดีอีกอย่างในโลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์อาจไม่มีสมุนไพรที่ล้ำค่าขนาดนี้แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่รู้ว่าคนผู้เอามาขายไปได้มันมาจากที่ไหน ทำยังไงดี เฉินเซี่ยงกำหมัดเขารู้ว่าดอกมังกรหยกสำคัญกับเป่ยยู่ยู่และซูเหมยเหยามากหากพลาดโอกาสนี้ครั้งหน้าย่อมยากที่จะได้พบอีกครั้ง ในตระกูลมังกรจักรพรรดิเรามังกรหยกนับว่ามีอยู่น้อยมาก พวกมันหาได้ยากกว่ามังกรขาวอย่างข้าเสียอีก ดังนั้นดอกมังกรหยกย่อมนับเป็นของล้ำค่าอย่างแท้จริงหลงเสวียอีกล่าว กล่องหยกโปร่งใสภายในบรรจุไว้ด้วยดอกมังกรหยกนอกจากนี้กล่องใบนั้นยังมีผู้คุ้มกันที่อยู่ในขอบเขตสวรรค์ถึง4 คน เสวียอี ลองให้เคลื่อนคล้อยก้าวสวรรค์สำรวจดู ว่าข้างหลังเวทีมีอะไรบ้างถ้าดอกมังกรหยกแค่วางอยู่ด้านหลังเวทีเฉยๆโดยไม่ได้เก็บไว้ในแหวนเก็บของข้าว่าเราน่าจะพอมีทางขโมยมันออกมา เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างจริงจังทันทีที่สิ้นสุดการประมูลผู้ที่ประมูลได้จะยังไม่ได้จ่ายผลึกศิลาในทันทีดูเหมือนจะมีเวลาดำเนินการบางอย่างและนั่นแหละคือโอกาสของเรา เราจะอาศัยช่วงเวลาเหมาะสมในระหว่างดำเนินการนั่นชิงดอกมังกรหยกมา หลงเสวียอีกล่าวขึ้นในทันทีไม่มีปัญหาเคลื่อนคล้อยก้าวสวรรค์ของตระกูลมังกรจักรพรรดิข้าแข็งแกร่งที่สุดเรื่องสำรวจนั่นย่อมไม่เป็นปัญหา ยามนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตราบใดที่เฉินเซี่ยงทำได้เขาจะทำทุกอย่างเพื่อชิงดอกมังกรหยกมาให้ได้เพราะสมุนไพรชนิดนี้เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับซูเหมยเหยาและเป่ยยู่ยู่ ราคาประมูลเริ่มต้นอยู่ 50,000 ล้านผลึกศิลาขอทุกท่านประมูลได้ตามใจปรารถนา แววตาของเหยียนสื่อหลานงดงามเป็นพิเศษนางชื่นชมดอกมังกรหยกมาก ขนาดของมันเท่าฝ่ามือดูราวกับมังกรหยกทะยานบนดอกปรากฏเกล็ดของมังกรอย่างชัดเจนดูแล้วช่างคล้ายมังกรหยกตัวน้อยที่มีชีวิต จำนวนนักปรุงยาในโลกเม็ดยาศักมีอยู่ไม่น้อยคนเหล่านี้ล้วนครอบครองความมั่งคั่งที่ไม่ธรรมดาและเมื่อการประมูลในครั้งนี้เริ่มขึ้นการแข่งขันที่รุนแรงก็เริ่มขึ้นในทันที ด้านหลังเวทีประมูลมีของประมูลอยู่มากมายที่นั่นมีผู้คุ้มกันเป็นนักสู้ในขอบเขตสวรรค์กว่า10คนแต่ไม่มีข่ายพลังอีกอย่างข้ายังสัมผัสกลิ่นอายของหลินยู่ชีที่ยังเหลืออยู่ได้ด้วยดูเหมือนมันเพิ่งจะกลับออกจากหลังเวที หรือมันเป็นคนเอาดอกมังกรหยกขาวมาประมูล หลงเสวียอีกล่าว ก็เป็นไปได้ค่าว่าหลินยู่ชีอาจขโมยมาจากเขาปั่นป่วนแรกเริ่มที่มันต้องการผลึกศิลาจำนวนมากก็เพราะมันจะสร้างขุมกำลังเป็นของตนการจะทำเช่นนั้นต้องใช้ผลึกศิลาจำนวนมหาศาลถ้าขายดอกมังกรหยกได้มันก็จะมีผลึกศิลามากพอให้ใช้ไปอีกนานซูเหมยเหยากล่าว งั้นยิ่งควรขโมยเลยล่ะ เฉินเซี่ยงยิ้มอย่างเย็นชาแต่แน่นอนว่าคนที่จะไปขโมยไม่ใช่เฉินเซี่ยงแต่เป็นหลงเสวียอี ขโมยมาแค่ครึ่งเดียวก็พอ เจ้ามีน้ำสรรสร้างอยู่แล้วแค่นั้นก็เพียงพอให้เจ้าผลิตมันเพิ่มได้ ซูเหมยเหยากล่าวส่วนอีกครึ่งเก็บไว้ให้ผู้ที่ประมูลได้เพราะคนผู้นั้นต้องเสียผลึกศิลาไปไม่น้อย ตู่เยี่ยนเหยาอุทานขึ้น 180,000 ล้านผลึกศิลาบางทีถ้าปู่ของข้าอยู่ท่านต้องร่วมประมูลอย่างบ้าคลั่งแน่ ตอนนี้เฉินเซี่ยงกำลังหารือกับซูเหมยเหยาว่าจะขโมยดอกมังกรหยกออกมายังไง ถ้าให้ไปด้านหลังเวทีย่อมเป็นไปไม่ได้เพราะถ้าตาเฒ่าพวกนั้นพบเข้าข้าไม่รอดแน่ หรือว่าจะแปลงร่างเป็นนกปากใหญ่แล้วไปกินดอกไม้นั่นมาครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วใช้พลังวิญญาณหนีกลับมาที่นี่ หลงเสวียอีกล่าว ข้าว่าแบบนั้นไม่รอดแน่หลังเวทีนั่นมีผู้อาวุโสอยู่ตั้ง10คน เฉินเซี่ยงครุ่นคิดพลังวิญญาณของข้าตอนนี้ก็ไม่ได้อ่อนด้อยเหมือนก่อนข้าสามารถแปลงร่างได้หลากหลาย แต่ข้าจำได้ว่าทักษะ72ร่างแปลงมีความสามารถที่เกี่ยวกับภาพลวงตา ถ้าข้าสร้างภาพลวงตาที่เหมือนกันขึ้นมา เจ้าก็จะมีเวลาเข้าไปชิงดอกมังกรหยกได้ ใช่ แต่การสร้างภาพลวงตากินพลังวิญญาณไม่น้อย หลงเสวียอีกล่าวขึ้นด้วยความประหลาดใจแต่ถ้าใช้ในระยะเวลาไม่นานเจ้าน่าจะพอทำได้ เมื่อตกลงกันแล้วที่เหลือก็รอให้ดอกมังกรหยกกลับเข้าไปที่หลังเวที ด้วยเพราะดอกมังกรหยกไม่จำเป็นต้องสกัดกลั่นให้เป็นเม็ดยาก็ให้ประโยชน์มหาศาลโดยเฉพาะกับเหล่าผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตสวรรค์เมื่อบรรลุมาถึงขอบเขตนี้แล้วการทะลวงจุดตีบตันจะทำได้ยากมากขึ้นแต่ด้วยสมุนไพรมังกรระดับศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ย่อมสามารถช่วยเหลือคนเหล่านั้นได้มาก ดังนั้นการขโมยออกมาย่อมไม่ง่ายเช่นกัน เมื่อเป็นงานประมูลแล้วผู้ที่เข้าร่วมทุกคนย่อมเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้ปลอดภัยนอกจากนี้ในห้องพิเศษแต่ละห้องยังมีเหล่าผู้ยิ่งใหญ่ของแต่ละขุมประจำอยู่หากเกิดการปล้นชิงในสถานที่แห่งนี้คนที่ปล้นย่อมต้องสลายกลายเป็นหมอกควันภายในพริบตาแน่ ดังนั้นเรื่องขโมยย่อมเป็นไปไม่ได้การจะเข้าไปยังหลังเวทีนั้นทำได้ยากอีกอย่างที่หลังเวทียังมีผู้อาวุโสที่แข็งแกร่งคอยคุ้มกันอยู่หากเกิดอะไรขึ้นทั้งเหล่าผู้อาวุโสและผู้ยิ่งใหญ่ของทุกขุมกำลังต้องเคลื่อนไหวในทันทีแน่200,000 ล้านผลึกศิลา ยังมีผู้ใดประมูลต่อหรือไม่ เหยียนสื่อหลานยิ้มพลางกล่าวดอกมังกรหยกยังมีความพิเศษอีกอย่างหากผู้ใดกินเข้าไปย่อมมีโอกาสได้ครอบครองสายเลือดมังกรหยก เรื่องนี้ช่างน่าอัศจรรย์นัก 210,000 ล้านผลึกศิลา ชายชราคนหนึ่งกล่าวขึ้น เหยียนสื่อหลานรู้ว่าตนควรจะกล่าวยังไงเพราะนางกล่าวเพียงไม่กี่คำการประมูลที่ดุเดือดก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง ไม่แปลกเลยที่บิดาของเจ้าจะตามตื้อนางนานมานานสตรีเช่นนางสามารถกล่าวให้บิดาของเจ้ามือเติบได้เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าว แล้วเจ้าล่ะ เจ้าไม่สนใจธิดาสวรรค์สื่อหลานอย่างนั้นเหรอ ตู่เยี่ยนเหยายิ้มพลางกล่าว ข้าจะสนใจไปทำไม นางเป็นเทพธิดาผู้สูงศักดิ์ ส่วนข้าเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาเฉินเซี่ยงแกล้งกล่าวไปแบบนั้น แต่ตู่เยี่ยนเหยากลับคิดว่าเฉินเซี่ยงมีความรู้สึกบางอย่างให้กับเหยียนสื่อหลานนางเคยพบบุรุษที่ชมชอบในตัวเหยียนสื่อหลานมามาก ดังนั้นนางจึงมองเฉินเซี่ยงออกว่าเขาเป็นคนที่ชื่นชอบสตรีที่ไม่ธรรมดาอีกอย่างในแหวนของเขาก็มีสตรีที่งดงามและสูงศักดิ์อย่างซูเหมยเหยาและเป่ยยู่ยู่อยู่ด้วย เตรียมตัวไว้ จู่ๆเฉินเซี่ยงก็กล่าวกับหลงเสวียอีเพราะตอนนี้ราคาของดอกมังกรหยกพุ่งทะยานถึงขีดสุดแล้วนั่นคือราคา 230,000 ผลึกศิลา จิตวิญญาณรวมศูนย์ หลงเสวียอีกล่าว เฉินเซี่ยงปลดปล่อยสัมผัสศักดิ์และพลังวิญญาณพร้อมกับหลงเสวียอีก่อนใช้เคลื่อนคล้อยก้าวสวรรค์เพื่อเข้าไปเข้ายังหลังเวทีด้านหลังเวทีคือโถงขนาดใหญ่ที่ดูสว่างเป็นอย่างมากในนั้นเฉินเซี่ยงเห็นศิลาโลหิตมังกรน้ำแข็งและไข่ของหมาป่าเพลิงสวรรค์ขาวด้วย ดอกมังกรหยกขาวมีขนาดเล็กมากมันอยู่ในกล่องโปร่งใสแต่กล่องใบนั้นวางอยู่บนโต๊ะที่รายล้อมด้วยผู้คุ้มกันที่ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาถึง4คน ยามนี้เฉินเซี่ยงกำลังจะใช้ทักษะ72ร่างแปลงเพื่อสร้างภาพลวงตาของดอกมังกรหยกขึ้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ